สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาวิเคราะห์ที่ทางบ้านกันนะครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับโอเคไอดีนี้เป็นเซิร์ฟเก่านะฮะ434มั้งเลเวล 82 นะฮะ VIP 3 นะครับ ถ้าเลเวลประมาณนี้นะครับ จะต้องมีพลังอยู่ที่ราวๆ3.8 ล้านถึง 4 ล้านนะ โอ้โห ทีมมีพลังแค่2 ล้าน 2 เอง พลังน้อยโคตรนะฮะ โคตรจะน้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยโคตร ขอดู เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โปเกมอนเทพมีแค่นี้เองเหรอ เอาดีนะครับ พลังจิต 3 ตัวนะครับ เคซิเลีย เคแล้วก็อะไรวะเนี่ยซีวันนี่เหรอ เดียไอเผาเกียร์เดียก้านะครับมัชชิบูน โอ้โห แล้วก็มีเซคลอมนะครับเดนจูโมคุ เฮ้ยมีเลคอซ่าด้วยนะครับเลคอซ่า อ่ะเรื่องทีมก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห ค่อนข้างลำบากมากในการจัดทีม โอเคทีมแรกที่จะเล่นได้นะครับก็คือทีมพลังจิตแหละเขามี buff พลังจิต ก็พลังจิตที่เล่นได้จริงๆเนี่ยก็นี่แหละก็ไอ้3ตัวนี้แหละอันนี้ตัวป่วนนะครับ ยุกซี่ป่วน เลเล่เปิด buff แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเล่นเป็นพลังจิตนะครับก็อยากจะให้เปลี่ยนตัวโปเกมอนนะฮะ ก็พลังจิตจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องไปลูเกียก็ได้นะครับเอาลูเกีย นะครับหรือไม่ก็มิวทูเกราะก็ได้นะครับเอามาเล่นกับทาปูเลเล่ได้นะครับอันนี้คือทีมพลังจิตถ้าเกิดจะเล่นนะ ทีมต่อไปที่เล่นได้นะครับ โอ้โหยากมากเลยทีมมังกรเหรอ ทีมมังกรก็ไม่นิยมเล่นแล้วนะครับมันเล่นยากนะฮะ เท่าที่ผมมองนะโอ้โห ยากมากอะครับอันดับแรกคือเรื่องทีมแต่ว่าเลคอซ่าเนี่ยผมจะบอกว่าน่าปั้นมากๆนะครับ เอาเรคอซ่าไปเล่นทีมบินก็ได้นะในอนาคตต้องปรับทีมใหม่เลยนะครับทีมนี้โอ้โหไม่โอเคเลยนะครับผมอ่ะ อันดับ arena เนี่ยน่าจะไม่เยอะนะขอดูหน่อยสิ อันดับ arena อยู่อันดับ153ของเซิร์ฟเวอร์นะ โอเคผมไล่ดูในส่วนของการ ขอดูเศษชิปหน่อยมี70โอ้โหแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะอ่ะโอเคนะครับ ก็นะครับอันดับแรกเลยแล้วกันนะ ก็ให้ผู้เล่นนะครับ เลือกตัวหลักให้ได้ก่อนนะฮะโหทีมนี้โคตรลำบากนะครับ เป็นทีมแบบว่า ทะเปะทะปะมากนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ให้ไปจับลูเกียมาแล้วกัน เนี่ยเล่นลูเกียไปก่อน คือเหตุผลที่ผมจะให้เล่นลูเกียเพราะอะไรรู้ไหม เล่นลูเกียไปก่อนนะครับ เล่นลูเกียไปก่อน เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลูเกียเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งพลังจิตและบินนะครับผม ลูเกียเนี่ยเวลาเราเล่นปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวหาลูเกียให้ดูก่อนนะ เนี่ยก็ไปหาจับในเขตจับได้นะครับ ลูเกียเอามาเล่นเป็นพลังจิตกับลู ทาบูเอเล่ก่อนนะฮะ แล้วก็มิวทูเกาะนะครับให้ไปหามาตัวนี้นะครับ ใช้เซชิป5,000 แรกนะครับ ตามกิจกรรมปฏิหารนะ ก็เล่นกับเลเล่ไปก่อน คราวนี้เนี่ยพอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยผม แนะนำให้สวิตช์นะครับ คืออันดับแรกเลยนะคือทำ master ให้ได้ก่อนนะครับ นี่ก็ทำ master ให้ได้ก่อน คราวนี้นะมันสามารถที่จะสวิตช์ไปเล่นได้ โดยการที่เราไปหาโปเกมอนฟรีเหมือนกัน มันก็คือลาติออสกับลาติอาสนะฮะ ลาติออสกับลาติอาสนะครับทำร่าง master นะครับ2ตัวนี้นะฮะ ก็2ตัวนี้นะครับสามารถ buff มังกรแล้วก็ buff พลังจิตได้คำว่า buff มังกรกับ buff พลังจิตอย่าง2ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันเป็นพลังจิต เราก็จะ buff ให้ลูเกียได้ หรือเราจะใช้เป็นมิวทูเกาะก็ buff ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เราปั้นลูเกียขึ้นมา เล่นเป็นทีมพลังจิตก่อนนะครับเลเล่วิทินี่แล้วก็ลูเกีย นะครับแล้วก็ไปหามิวทูเกราะมาเอามาแทนวิทินี่ก็จะกลายเป็นลูเกีย มิวทูเกราะแล้วก็เลเล่เล่นไปสักพักหนึ่งถอดเลเล่ออกนะฮะหรือลูเกียออกก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นมิวทูเกราะก็เอาลาติออสลาติอาร์ตมาใส่นะครับ เข้าใจไหม แค่นี้เองหลักๆ ง่ายๆนะครับอ่ะขอดูการอัพพลังกันนิดนึงวิตินี่ใส่บวก7ท่อนไม้นะครับบวก7ท่อนไม้ได้ครับ โอเค อ่ะเริ่มวันที่นิสัยแล้วกันวิตินี่นิสัยโบราณนะเปลี่ยนเป็นนิสัยโบราณนะครับ คุณสมบัติเนี่ยนะครับก็เป็นดาโคนิตนะครับถูกต้อง สายฟ้าเนี่ยจะบอกว่าสายฟ้าอัพผิดนะฮะสายฟ้าเนี่ยนะครับโอเคสายฟ้าเนี่ยเปิดหมดทุกช่องแต่ว่าไบแม็กยัดผิดนะฮะ วิทินี่เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับ special attack นะครับไม่จำเป็น ต้องไม่ใส่นะครับไม่ใส่ค่าไบแม็กที่ ATK นะมันเปลืองนะครับผมเวลาเราใส่ค่าไบแม็กเนี่ยนะครับแนะนำให้ใส่เป็นถ้วนๆเลขก็กัน100 100 100 100ไงแต่ว่าให้อัด speed เป็นหลักนะครับตรงนี้ แล้วก็เรื่อง skill นะครับอัพไปตามอ่ะ skill ลึกลับนะฮะสำหรับ skill ลึกลับเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนนะ อันนี้บอร์ดนะครับไปหามาใส่อันนี้ใส่เลเวล4นะอันนี้ก็ใส่เลเวล4อันนี้ก็ใส่เลเวล4นะ ที่เหลือใช้งานได้นะครับโอเคไปหา speed up มาใส่ก็ได้นะครับเพิ่มไป ส่วนเรื่องอาวุธนะฮะอย่างอาวุธเบื้องต้นเนี่ยเลเวล81เนี่ยสามารถใส่อาวุธสีทองได้แล้วนะครับสำหรับโปเกมอนโจมตีสายเวทเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์สีทองเนี่ยก็จะเป็นพวกเซต นี่แหละเซตอาซ่านะครับหรือเซต ตัว Star Tier ก็ได้นะครับ มันจะเป็นสาย Special Attack หรือ สคราฟิกนะครับก็ได้นะครับ เซต3เซต หรือถ้าเป็น ประดับขั้นสูงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นทองคำหน่อยก็ใส่เป็น Supreme ก็พอนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ3อัน4อัน ตีบวกเยอะๆได้เลยนะครับ 25 เพราะเขามีร่าง Master ด้วย แต่เราไม่ต้องเล่นตัวนี้ถึง Master นะ เราเล่นแค่คร่าวๆ เพื่อ ทรงตัวไปก่อนนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้ที่จะเล่นไปนานกว่าชาวบ้านเขาหน่อยก็จะมีเลเล่นะครับ สำหรับเลเล่นะครับ ก็ถ้าจะเน้นเปิด buff ก็ใส่เคียว speed นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเน้น damage ด้วยนะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นMetal Coating นะครับ ในส่วนของนิสัยนะ ทาปูเลเล่นะครับแนะนำให้ใส่นิสัยขี้ขลาดนะครับ เป็นโปเกมอนสายเวทนะครับ Special Attack เช่นกัน โอเค เวลาเรายัดใบ max ก็เน้น speed เน้นถูกแล้วนะครับ skill ลึกลับอ่ะ speed up skill ลึกลับนะครับก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นเลเวล4นะครับ อันนี้เลเวล4อันนี้เอาออกนะครับ ATK ไม่ใช้นะครับ อันนี้เอาออกไปเลยนะครับ Def ไม่เอานะครับ อันนี้เป็นเลเวล4อันนี้เลเวล4อันนี้เลเวล4นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ไปหาโลมาตะมาใส่ให้กับเลเล่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตามที่ผมบอกเลยนะครับ เหมือนกันเลย ต่อมาเราไปดูยุกซี่คร่าวๆแล้วกันนะครับ ยุกซี่ใส่แว่นบวก7จริงๆยุกซี่ผมใส่เขี้ยว speed นะ เพราะมันเป็นเบิร์ด buff ป่วนนะครับเปิด buff ป่วน ยุกซี่ไม่ต้องอัพเลยเลยนะครับ อัพ speed อย่างเดียวพอนะครับ ใบมงใบ max แล้วก็ speed up สีม่วง นิสัยเป็นขี้ขลาดนะ นิสัยให้เปลี่ยนเป็นขี้ขลาดนะครับ skill ลึกลับนะครับ ใส่ให้ครบ 8 ช่องก่อนนะครับ ใส่ครบ 8 ช่องแล้วก็ไปเน้นพวก speed up สังเคราะห์แสงก็ได้แล้วนะครับบำบัดดอกไม้ซึมซับอย่างเงี้ยใส่ได้ อันนี้เอาออกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะตรงนี้นะ อันนี้ก็เอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้ อันนี้เอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นไปก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทีมเล่นด้วยนะฮะ เปลี่ยนทีมเลยนะที่ผมบอกนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าอยากจะให้เล่นง่ายหน่อยนะครับ ถ้าอยากจะให้เล่นง่ายหน่อยนะครับ วันที่ 8 นะครับ มีสุ่มโฮโอนะครับ ถ้า หาเพชรทัน เติมเพชรทันอะไรสมมุตินะ ก็ให้สุ่มโฮโอเข้าทีมนะครับโฮโอสามารถเล่นกับใครก็ได้นะครับ ก็จะช่วยแบกทีมค่อนข้างดีโฮโอแบกทีมได้ดีมากๆ เล่นทีมไหนก็ได้ลูเกียนะครับ เอามาแบกทีมได้นะครับมิวทูเกราะเอามาแบกทีมได้ แล้วก็สามารถปั้นทีมในอนาคตได้นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าครับ กรกฎาคมจะมีคิวเลมโนวามาให้เราสะสมหนังสือกราดอนนะครับ ให้ครบ 500 ชิ้นแล้วก็ไปแลกนะครับ สำหรับเจ้าตัว คิวเลมโนวาได้นะครับ เอามาเล่นเป็นตัวแบกได้นะครับอ่ะแล้วถัดไปนะครับ อยากจะให้ปั้นลิซาดอนเล็กน้อยนะครับลิซาดอนเนี่ยควรจะปั้นนะครับ เพราะว่าลิซาดอนเนี่ยเขาจะต้องเอาไปเล่นนะครับด่านสำรวจนะฮะในวาลิซาดอนต้องเปลี่ยนเป็นร่าง Mega แล้วก็ทำร่าง Master นะครับเพราะต้องเล่นด่านสำรวจเพื่อปลดแท่นดาวปรารถนาโอเคเรามาดูเรื่องการอัพค่าพลังนะครับเรื่อง skill นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง skill ก่อนโอเคสำหรับ skill แล้วเนี่ยนะฮะก็ให้ไปเปิด 50 ให้ได้นะครับตอนนี้มันเปิด 50 ได้แค่ 4 ยิมใช่ไหมครับ อันนี้เปิดให้ครบ 50 ก่อน 50 50 ที่ 3 50 อันที่ 4 นะครับเปิดให้ครบก่อนแล้วครับแล้วก็ยังไม่ต้องอัพเลเวลอะไรนะครับให้มาล้างก่อนนะครับเราจะต้องล้างก่อนนะฮะ นี่ครับให้เราล้างให้ได้สีทองให้หมดทุกอันนะครับอย่างเงี้ยให้ได้สีทองสีทองแล้วก็สีทองนะมันจะเพิ่มพลังได้โคตรเยอะผมบอกก่อนเลยว่าโคตรเยอะเยอะมากๆนะครับลองดูได้นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องสร้อยข้อมือโอ้โหอันนี้หนักหนักเลยครับอันนี้แบบ โอ้โหมุดดินเลยดีกว่านะฮะสำหรับเคสปั๊ม Z สร้อยข้อมือ Z เนี่ยนะฮะเลเวล82ควรจะปลดประมาณ4สร้อยขั้นต่ำนะครับ การที่จะปลด4สร้อยนี่คือใช้ปั๊ม Z เป็นพันๆหมื่นๆชิ้นนะฮะวิธีการเล่นก็คือไปเล่นต่อสู้กับห้ามเซิร์ฟแต่นะครับ มันได้น้อยนะฮะวิธีแก้ไขก็คือเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ร้านค้าเอามาขายนะครับปั๊ม Z เนี่ยมันมาขายทุกเดือนอยู่แล้วนะครับไอ้ที่มันจะมีขาย ซื้อครั้งละ480ซื้อทั้งหมด12ครั้งให้เราซื้อมาเลยนะครับให้เรา จ่ายเพชรไปสัก 4,000 กว่านะครับอย่างน้อยได้มาอัพรอบนึงเนี่ยก็ได้เป็น10 เลเวลนะฮะ กว่าจะเล่นถึงเลเวล50นะครับเพื่อจะปลดสร้อยถัดไปนี่คือใช้เวลานานมากนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับก็คือเราอาจจะไม่ได้ลงหมวดนี้บ่อยเราไม่ได้ซื้อปั๊ม Z มาปั๊มเลยผมบอกเลยว่าปั๊ม Z เนี่ยพลังเป็นแสนนะครับให้โคตรเยอะแล้วก็ ในแต่ละอันเนี่ยก็สามารถที่จะล้างหินคีย์ได้นะครับเพิ่มพลังได้อีก แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับโอ้โหบอดมากๆนะครับเส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยนะครับเบื้องต้นเลยจะต้องปลดประมาณถึงเส้นที่3นะครับเส้นที่3นะตามเลเวลเลยนะแล้วก็2เส้นแรกเนี่ยควรจะเป็นสีทองหมดทุกช่องแล้วนะฮะ ทั้งนะครับ การล้างนะครับทั้งผลึกคริสตัลต้องเป็นสีทองนะครับต้องอัปเกรดแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยคือตามไม่ทันนะ แล้วก็ดาวปรารถนานะครับสำหรับดาวปรารถนานะครับโอ้โหใส่ไปแค่ดาวเดียวถือว่าน้อยมากนะครับผมน้อยมากนะฮะ คืออย่างน้อยอาจจะต้องปลด2แท่นนะครับเลเวล82เนี่ยจะต้องปลด2แท่นแท่นหนึ่งเนี่ยจะต้องเลเวล4ขั้นต่ำนะครับมันจะมีถึงเลเวล5เนาะเพราะนั้นเนี่ย2แท่นก็อย่างละเลเวล4ส่วนแท่นที่2นะปลดยังไงนะครับคุณจะต้องมีลูเกียนะครับ เอาไปผ่านด่านสำรวจกับลิซาดอนนะครับร่าง Mega หรือร่าง Master ก็ได้ถ้าไม่ได้มีแค่แท่นเดียวไม่รอดนะครับผมบอกเลยว่าไม่รอดแล้วแท่นเดียวเนี่ยมีแค่ดาวเดียวด้วย ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับก็ต้องไปเล่นไปหาทองโบราณกับเงินโบราณมาวิธีหาเนี่ยคือผมทำคลิปลงทุกๆวันไปดูได้นะฮะ แล้วก็เรื่องการอัปเกรดนะครับ ผมจะบอกก่อนเลยว่านะครับไอปีกข้างๆเนี่ยนะเป็นเสี้ยวๆเนี่ยให้อัปเกรดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่อย่างเดียวแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ให้หาที่มันตรงสายตรงธาตุมาใส่นะครับ เอาง่ายๆเลยปลดให้ได้มากที่สุดแล้วกันจะได้พลังเยอะ และคราวนี้เนี่ยแท่นที่3เนี่ย สำหรับใส่โปเกมอนตัวที่3เนี่ยปลดยังไงนะครับ ถ้าคุณไม่เติม VP เพิ่มนะครับ VP 6 สามารถเอาเพชรปลดได้เลยนะครับ ฟรีๆไม่ต้องไปเล่นนะ แต่ถ้าเกิดใคร VP ไม่ถึง 6 เนี่ยจะต้องเล่นแท่นที่ 3 ก็คือนักรบออร่า ต้องไปหาลูคาริโอซึ่งลูคาริโอเนี่ยนะครับมันอยู่ในร้านเศษชิปนะครับ เราต้องแลกออกมา 800 เศษนะครับ เอามาเล่นนะครับ ผมเอามาผ่านด่านให้ได้นะครับ ที่เหลือนะครับจะเป็นจุดที่อัพพลังได้ไม่เยอะ ต่อมานะครับจุดที่ได้พลังเยอะๆเลยแน่น ๆ เลยนะครับณปี 2024 เดือนนี้เลยนะครับ ก็คือภารกิจต่างๆที่ทำใน Union นะครับ มีอยู่ 3 จุดนะฮะ ก็คือนี่เลยนะครับ เนี่ยอย่าลืมมารับสิครับเนี่ยไม่รับเลยครับ แล้วก็ไม่บริจาคด้วยนะฮะ นี่ครับ ให้มาอัพตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้พลังเยอะมากนะครับ ให้อัพ 10 10 10 เปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อย่างเงี้ยไล่เปิดไปเรื่อยไล่เปิดไปเรื่อยนะครับ อย่างเงี้ยดูดิได้พลังเยอะปะล่ะ ไล่เปิดไปเรื่อยนี่คือได้เยอะมาก แล้วก็ค่ายสัตว์พิกเซลนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้นะครับ อัปเกรดได้เยอะนะครับ ถ้าไม่ปลดเลเวล Union นะครับ ช่อง 2 ช่อง 3 ก็จะอัพไม่ได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ให้ระวังให้ดีตรงนี้ได้เยอะมากนะ ผมบอกกันเลย ลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้คือคร่าวๆก่อนละกันนะครับ จริงๆโหปรับเยอะมากๆ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยอย่างมันมาตามกิจกรรมนะครับ ตามเลเวลของเราหลักๆเลยนะครับทำ quest ด้านขวามือ ให้จบในแต่ละวันนะครับ ซึ่งเนี่ยเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยผมอัดคลิป5ทุ่มกว่าแล้วก็คือยังเล่นไม่ครบเลยนะครับ แสดงว่าเล่นไม่ต่อเนื่อง แล้วก็เล่นไม่ครบถ้วนในแต่ละวันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย EXP ที่คุณจะได้รับในแต่ละวันที่จะดันเลเวลมันก็ค่อนข้างยากนะฮะ แล้วก็เรื่องการอัพสมุดด้วยเลเวล 80 มีโปเกมอนแค่ 200 กว่าตัวถือว่าน้อยมากนะฮะ ต้องสะสมโปเกมอนอีกเยอะเลยนะครับตรงนี้ หลักๆก็ไม่น่ามีอะไร ชุดแฟชั่นเลเวล VP 3 ก็ไม่น่ามี มีแค่ 1 ชุดเท่านั้นถือว่าน้อยจริงๆนะฮะ โอเคก็ลองปรับดูก่อน เบื้องต้นคือต้องปรับทีมนะ ผมบอกก่อนเลยต้องปรับทีม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ พลังเนี่ยหายไป 2 ล้านเลยนะ มันจะต้องประมาณ 4 ล้านนะ อันนี้แค่2ล้าน3เองถือว่าน้อยมากนะครับผมต้องไปปรับเยอะเลยนะฮะ